ต้มน้ำให้เดือดเด้อพี่น้องเด้อ เดือดแล้ว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยพี่น้องตำให้ดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตำลงไปเลยพี่น้องเอ้ย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ลงไปอีกพี่น้องลูกโดดพร้อมเลยเอา แต่พี่ว่าจะปรุงไปเลยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ อ่าผมปรุงรสสักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เอาผมปรุงรสสักหน่อยนึง อันนี้พ่อใหญ่ชู อืม พ่อใหญ่ชูแล้วก็ ขาดไม่ได้คือ น้ำปลาร้าอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย น้ำปลาร้าเป็นตัวพี่น้องเอาสักสองทัพพีก็ได้พี่น้องสักหน่อยๆก็ได้ทัพพีครึ่งก็ได้พี่น้อง อ่า เอาลงไป เดี๋ยวจะตามด้วย จะตามด้วยข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวคั่วหนึ่งช้อนไปเลย ไปหว่านปลามาพี่น้องได้ปลาหมอกับปลาช่อนเด้อพี่น้องเด้อจะมาอ่อมเด้อ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ดูเดือดบึ้มบึ้มบึ้มเลยพี่น้อง ปลาหมอปลาช่อนลงไปเลยพี่น้องเอ้ย ปลาหมอปลาช่อนลงไปเลย บ้านเฮาพี่น้อง ปลาหวานในห้วยในหนองบ้านเรามาเอามาอ่อมพี่น้อง จะอร่อยมาก แต่พี่น้องดูหน้าตาเด้อมาทานกับพี่อ้วนนะครับผมอร่อยอร่อยด้วยกัน ปลาแล้วก็ซุกได้ที่เลยเด้อพี่น้องเด้อ แมงลักลงไป ปะต้นหอมลงไปพี่น้อง ลงไปเลยโอ้โห หอมหอมเลยพี่น้องเอ้ย หอมหอม โอ้เดือดปึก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 เลยพี่น้องเอ้ย ดูเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ดูปลาหมอ พี่น้องปลาหมอแม่ใหญ่ๆเลยพี่น้องโอ้ น่าทานมากพี่น้องโอ้สุดๆแล้วพี่น้อง ปลาช่อนพี่น้องปลาช่อนปลาช่อนนา อ่าสีสันน่าทานมาก อร่อยๆด้วยกันครับผมสุกแล้วก็ตักเสิร์ฟ โอ้พี่น้อง อ่อมปลาหมอกับปลาช่อนพี่น้อง ปลาหวยปลาหนองเรานี่แหละปลาสะเออพี่น้องอร่อยมาก แซ่บๆเลยพี่น้องปลาหมอตัวบอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้มันมันเลยครับพี่น้องแซ่บๆน้ำพี่อ้วนเลยกับแกล้มอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยกับข้าวก็ได้แซ่บๆน้ำพี่อ้วนเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านเลยครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้พี่อ้วนนะครับเนาะไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับที่เข้ามารับชมมาขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ยลำลำเลยกันทุกคนทุกภาพร่างกายแข็งแรง วันนี้พี่อ้วนกับอ่อมเมนูอ่อมอีกพี่น้อง อ่อมปลาเข็งกับปลาช่อนพี่น้องปลาปลาเข็ง ปลาหมอพี่น้อง ปลาช่อนน้อย ปลาช่อนก็มีเด้อพี่น้องเด้อปลาหมอกับปลาช่อนอ่อม ทำแบบอาหารอีสานเลยพี่น้องแซ่บๆสดน้ำกก โอ้เยี่ยม กับแก้มพี่อ้วนแซ่บๆมาเด้อพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ สีขาววะนี่พี่น้อง อ่าของแท้พี่น้องเอ้ย
เรากินปลาดิบเนาะโห
ของแท้ของแท้ของแท้ ดูปลาช่อนพี่น้องเนื้อปลาช่อน น่าทานมากพี่น้อง ปลาตัวเล็กตัวน้อย ปลาหมอใหญ่พี่น้องดู พี่น้องเนื้อปลาหมอ ปลาหมอมีไข่ไหมเนาะพี่น้องเลย ปื๊ดมันมันเลยพี่น้อง
ปลาเค็งปลาเค็ง
ปลาเข็งปลาเข็ง ไข่ปลาหมอพี่น้อง
คนลาวเขาเอิ้นปลาเค็ง
ไข่ปลาหมอพี่น้อง แซ่บๆเลยแหละพี่น้องเลย ก้างพี่น้อง ก้างอาจจะหลายนิดนึงนะพี่น้องเด้อ ว้ายแซ่บแซ่บ พี่น้อง มือพี่น้องมือ อืม พี่น้องมือเลยพี่น้อง อืม อืม โอ้ฟ้าร้องพี่น้อง พี่น้อง เออพี่น้อง ปลาขอ ส่วนน้ำ อ่าแกมเราได้แซ่บหลายพี่น้อง
เยี่ยเรา หัวชัดกินลงไป
อือ ต้มเป็นตัวเลยพี่น้อง
จังหวัดละโอ้นี่
พี่น้อง เนื้อหวานจ่วยเลยอืม ปลาสดๆใหม่ๆพี่น้องเลยมันจะอร่อย ปลาหมออาจจะกลางมากนิดนึงไปเลยพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่เติบพี่น้อง อู้อร่อยมันปลาหมอนี่มันเนี่ยพี่น้องเลย มันแซ่บ ต้องกินใจเย็นนิดนึงพี่น้อง อืม อืมพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด อืม อืม น้อง ปลาขอ ปลาขอนะ อือ เนื้อพี่น้อง โอ้เนื้อไหมพี่น้องดูอืม อืม แซ่บคักพี่น้องเลยกับแกมอย่างดีของพี่อ้วนเมนูนี้เธอเด็ดอีกเมนูหนึ่งพี่น้องเยี่ยม พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยครับลาแล้วครับอย่าเก็บอย่าจนเด้อเราลำเลือกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะสวัสดีครับผม